สวัสดีพี่ๆใครครับนี่พายุเข้ามาอีกแล้วครับนี่ กำลังถล่มหนักเลยครับเนี่ย ตอนนี้นะครับ ลมแรงมากแสลมหลุดอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับต้นไม้ มาอีกแล้วครับตก นี้อยู่ที่บ้านสวนครับเนี่ย ไม้ไม้ไผ่ ลมแรง ตกอีกแล้วครับ โอ้มาอีกแล้วครับ ต้นหญ้า อยู่หลังบ้านครับต้นมะละกอ นี่ครับ ต้นไม้ นี่อยู่หลังบ้านนะครับแรงมากครับเนี่ย นี่ เรียบร้อยครับวันนี้เรียบร้อย ฟังเสียงนะครับ นู่นนู่นน่ากลัวมากครับ ต้นไม้ครับนี่ นี่ โอ้นี่ แรงมากครับนี่ ข้างล่างน่าจะเปียกหมดแล้วครับ ใต้ถุนบ้าน แรงมากครับ ต้นยาง นู่นครับต้นไม้ ตอนนี้เกือบห้าโมงครับเวลา แรงมากครับ ลมแรงมาก แรมตอนนั้นหลุดอีกแล้ว ซ่อมครับ เปียกหมด ภูเหล็กไฟไม่เห็นแล้วครับเนี่ย เขาภูเหล็กไฟ ไม่เห็นเลยครับ ภูเหล็กไฟไม่เห็นเลยครับ แรง ดีนะที่ลมมันค่อยลงแล้วครับ เก็บสัมภาระขึ้นมาเต็มอยู่บ้าน <laughs> ภูเหล็กไฟ นี่เป็นเงาเงาอยู่ครับ เป็นพอลางๆนะครับภูเหล็กไฟ ดีนะที่ผมยังไม่ได้ไปเข้าสวนครับกำลังจะเตรียมตัวไปครับ สี่โมงก็จะตัดยางกรีดยางแล้วครับ ดีที่ยังไม่ได้ไปครับ ข้างล่างน่าจะเปียกหมดแล้วน้ำเข้าบ้านนะครับตอนนี้ น้ำไหลเข้าบ้าน น้ำไหลเข้าข้างล่าง ผักผมน้ำท่วมนะครับนี่ปลูกไว้นี่หว่านไว้นี่ น้ำท่วมอีกแล้วตรงนี้ ถนนเละอีกแล้วครับ ลมแรง ดีนะที่มันลมหยุดไปแล้วครับ ลมหยุดไปแล้ว บอกว่าจะทำหลังคาตรงนี้อยู่ครับยังไม่มีงบประมาณ เก็บงบประมาณก่อน ทำตรงนี้ เปียกหมดแล้วครับ อ๋อฝนเริ่มบางลงแต่แรงนะครับ เริ่มบางไปแรง บ้านอยู่ใกล้สวนยาง อย่างแรงเลยดีนะที่ผมยังไม่ไปสวนยางนะไปเสียเที่ยวเลยครับวันนี้ เดี๋ยวตอนดึกๆนู่นแหละตีสองตีสามนู่นแหละครับ เออ โอ้ ท้องฟ้า นี่ครับ เปียกหมด ว่าจะทำหลังคาตรงนี้อยู่หางบประมาณก่อนเพราะว่ายังไม่มีอุปกรณ์ ไม้พวกไม้พวกนั้นครับ สังกะสีก็ใช้ตัวเก่าแหละ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ่ายบรรยากาศ เมื่อคืนนี้ไม่ตกมาตกวันนี้วันที่ผมกรีดยาง ก็เรียบร้อยเลย ขอบคุณพี่ทุกท่านครับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สบายดีสวัสดีครับ